น้องเนตตี้เดอะคอมเมเดี้ครับ อ๋อลืมไปรับบทบาทเป็นง่อยนะฮะลืม
นี่กูออกมาคนพิการเหรอเนี่ย
จานครับ รับอีกทีครับจาน โอรสกษัตริย์อัศนัย เกิดมาพระไทยเป็นทุกข์ เป็นโอรส จอมประมุข แต่ขาดสุข น่าสงสาร
ร้องไปสิมึงจะร้อง
ที่กูเป็นพระเอกกูยังไม่เข้าไปเปลี่ยนชุดเลย
สอน อ้าวพระเอกไม่มีสิทธิ์โจ๊กมีสิทธิ์
พระบิดาจัดสรร ให้มีคู่มั่น ต่างเมือง ตอนเข้าหอ ต่อเนื่อง ฉันกลัวมีเรื่อง ราวทาง กลัวตัวเองจะแข้งกลาง
อะไรอ่ะ นานๆ
กลัวตัวเองจะแกล้งกลาง เพราะมีเรือนร่าง พิการ
เขาเป็นราชบุตรในร่างคนพิการ มีนามว่าอาสนีครับ มีพระคู่มั่น ชื่อว่าราณี ทุกวันนี้ความรู้สึกของเขาเหมือนกับเขาเป็นคนพิการคนหนึ่ง แล้วรางวัลนะครับ แววตากุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กฮะ
ขอบคุณแม่มากรอบรางวัลน้ำใจให้พระเอก แม่กูลดความตายไปแล้วนะ
ไม่ตายไม่ตายไม่ตายมานี่มานี่มานี่
ฮะ อ้าวตายแล้ว แม่โทรมาตั้งแต่4 โมงเย็นนะสิ
ขอบคุณเงินรางวัลที่มอบให้ กับลูกชายคนรองน้องเนตตี้เดอะคอมเมเดี้ครับ ขอบคุณที่ท่านเมตตาสงสารพร้อมด้วยเนตตี้เดอะคอมเมเดี้
ขอบคุณแม่มาก ขอบคุณแม่นะ
แม่ มาจากคำชะโนดเลย
โอ้ตายแล้ว
มาจากอุดรมาหาเรา
ใช่
ขอบคุณมากนะครับป้าปิ๊กนะครับแม่จิมนะครับแม่กรแล้วก็แม่สุป้าจิมนะครับ
ขอบคุณ แม่มาก ใช่ขอบคุณแม่มากโอ้ตายแล้ว
แล้วแม่ที่เราให้รางวัลนัตตี้นี่ถือว่าเป็นค่าตัวของผมให้มันไปแล้วกันครับ ไม่ต้องรับค่าตัวตอนเลิกมึงไม่ต้องรับมึงเอาไปแล้วไม่ต้องรับ
เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวมึงเล่นเลยตอนนี้กูเลิกละ แม่
จริงเอาไปนั่งก่อนไปนั่งไปนั่งก่อนไปนั่งก่อน ไปนั่งก่อนไปนั่งแม่ไปนั่งนะ
นั่งเลยไง
โอเคตังอยู่ข้างล่างเนี่ยติ๊บรวม
ว้าย คน ควายนี่คนแถวนี้เนาะลงขนาดนี้แกยังไม่ให้กัน
นี่พี่เจ
โอ้มาแล้วพี่ขอบคุณ
มาขึ้นมาเพื่อนขึ้นมา
มันติด ขอบคุณ
นี่มึงใส่ทำไมเนี่ยมึงใส่ทำไมเนี่ย
อ่ะให้โอ๊ย อีควาย
เฮ้ยด่าใคร
ด่าข้างหลังมันพูด ขอบคุณแม่มากเลยวันนี้มาเป็นนกหัวขวานเลย
มึงเนี่ยอย่ามาเอาพี่เจมึงอย่ามาเอาพี่เจ
ขอบคุณพี่เจมาก
เดี๋ยวไม่ได้รางวัลนะ
อ๋อขอบคุณพี่มากเลย
บอกเข้าไปเงินที่รางวัลมาเอาไปทำอะไรบอกเข้าไป
ใช้หนี้สิ
ติดหนี้กูอยู่เท่าไหร่บอกแม่เข้าไปติดหนี้กูอยู่เท่าไหร่
5,500
แล้วจะใช้ไหม
ใช่กูยืมมึงที่ไหนอ่ะ
มึงยืมกูเหรอ
เออ
วันนั้นไปเล่นระยองมึงยืมที่ระยองนะ
รอให้ไปเล่นระยองแล้วกูค่อยคืน
และงานมีระยองปีหน้านะ
กูโทรไปยกเลิกแล้วไม่เอา กูได้คืน
เพื่อจะไม่คืนเงินกูเลยนะ
จะไม่คืน
ขอบคุณมาลัยน้ำใจที่มอบให้นะครับ
ถวายบังคมพระองค์ท่าน
ขนุน
ว่ายังไง
ชีวิตของข้าอัศนัยเนี่ยเกิดมาน้อยเนื้อต่ำใจในวาสนามากๆ
จะน้อยเนื้อต่ำใจอะไรล่ะพระองค์
ก็แกดูเรือนร่างข้าสิพิการ และใครเขาจะมาชอบใครเขาจะไม่รัก
เนี่ยแต่พระองค์มีพระคู่มั่นอยู่แล้วจะไปกลัวอะไรยังไงพระคู่มั่นก็ต้องแต่งงานกับพระองค์
ถึงว่าคู่มันจะแต่งงานเนี่ยเราก็รู้อยู่แต่ถ้าหากว่าเขาเห็นเรารูปร่างเราเป็นแบบนี้เขาไม่รักเราจะทำยังไงล่ะ
หม่อมฉันกำลังหายาดีเพื่อให้พระองค์หายพระเจ้าค่ะ
หายาดี
ใช่
ไม่ต้องมาหาแล้วเพราะตอนนี้เนี่ยขุนพินาศเนี่ยพ่อของแกหายาดีมาให้ฉัน
พ่อฉัน หามาแล้ว
และต่อไปนี้นะ
มึงก็ไม่รู้เลยไอ้หนุน
ฉันน่ะก็จะไม่มีวันชักอีกต่อไปแล้วเว้ย
โอ้โห
กูนี่หายาต้มยาให้พระองค์ท่านกินอยู่ทุกวัน
แก จริงปะเนี่ย สุดยอดมากเลยพ่อ
เดี๋ยวก็หายแล้วมึงเชื่อกู
แกดีมากอ้าวทักไปแล้ว
เอาเฮ้ย
โอ้
สงสัยยาจะหมด
ยาวๆอะไรมาเนี่ยพ่อ
กูต้มยาแผนโบราณสงสัยจะหมดฤทธิ์ยา
คุณพินาศยาทำไมกินแล้วมันยังไม่หายอีกแล้ว
เดี๋ยวมันต้องกินอย่างต่อเนื่องพระองค์ท่านเดี๋ยวมันหายไปเอง
ใจเย็นๆเดี๋ยวมันก็หาย
โรคนี้เป็นได้เดี๋ยวมันต้องหายได้
มาทำอะไรเนี่ย
ก็มาขึ้นเฝ้าตามเวลาของกู
เนี่ย
เชิญนั่งก่อนคุณพินาศ
แต่ถ้าว่าอยู่ตอนนี้ พระองค์ท่าน
ว่ายังไง
เรื่องของขุนโจรกฤษณะเนี่ยมันโด่งดังที่เหลือเกินแล้วกลัวว่ามันจะมาบุกถึงแผ่นดินเรา
ไอ้ขุนโจรกฤษณะชื่อเสียงมันโด่งดังมากถ้าว่าประชิดติดเมืองเราเห็นทีเราก็ต้องให้เจ้าเนี่ยแหละ
ขอเดชะข้างในมีคนอยู่หรือเปล่าถ้าไม่มีผมจะได้กลับไม่มีว่าเพื่อนกลับ
เฮ้ยเดี๋ยว
ไอ้ทวารมึงเล่นคนเดียวเลยเนาะ
ไอ้หนุนมึงออกไปดูที่ใครมาวะเอ๊ะเอาไวๆ
ออกไปดูที่ใครมา
พระเจ้าค่ะ
เล่นเป็นผู้ชายวันนี้อย่าเดินตูดบิดเล่นเป็นผู้ชาย
ให้แมนหน่อยให้แมนหน่อย
แมนๆหน่อย
ผู้ชายก็เดินตูดบิดได้
ผู้ชายพันใหม่ก็มึงเนี่ย
โอ้โห
สวัสดีครับ
สวัสดี
นี่เป็นองค์กษัตริย์อัศนัยปะครับ
โอ้โห นี่กูหุ่นกูสกุลขนาดเรียนเป็นองค์กษัตริย์เลยเหรอ
นี่มึงตาต่ำขนาดนั้นเลยเหรอ
นี่มึงตาถึงมาก
ก็ไม่เคยเห็นองค์อัศนัยก็เลยถามดู
กูเป็นทหารขององค์อัศนัย
อ๋อเป็นทหารองค์อัศนัย
คุณเป็นใคร
ผมเป็นราชบุรี
แล้ว มีแต่ราชทูต
ผมเป็นราชทูต
จาก
จากเมืององค์ศรีรัตนานำสือพระราชสารตามาให้องค์อัศนัยพะยะค่ะ
มึงไม่ต้องพยาค่ะกับกูกูก็เป็นคนเหมือนมึง
อุ้ยตัง
ทำไมอ่ะนอนกับพี่สิเดี๋ยวพี่จะให้
นัตตี้เอางี้ดีกว่า
ว่า
เดี๋ยวมานอนกับกูเดี๋ยวกูให้ 5,000
จริงป่ะ
แต่มีข้อแม้นะ
พ่อแม่
เป็นคนซาดิสเลยเวลานอนกับใครชอบเตะชอบกระทืบชอบถีบ
ทำไม จริงป่ะ
จริง
แล้วมึงจะเตะถึงเมื่อไหร่
จะเตะจนกว่ามึงจะคืนตังค์กูนะ ผมไปแล้วนะครับ
ไปไหนอ่ะมีเบอร์ปะล่ะ
ไอ้หนนไอ้หนนกูให้มึงไปต้อนรับไม่ใช่ไปได้เสียกับเขา
อะไรพ่อ อ่ะครับก็มาต้อนรับสิไปเสร็จธุระแล้วก็ไปละ
ท่านครับ งั้นผมกลับเมืองก่อนนะฮะ
โชคดีเดี๋ยวมาหาใหม่นะ
ดีครับ
ใครวะขนุน
แผ่นดินศรีรัตนาพระองค์ท่าน
มีสารจากแผ่นดินศรีรัตนา
มีสุพระราชสารตาจากแผ่นดินศรีรัตนา เมืองพระผู้มั่น
เปิดให้เราดูซิ เดี๋ยวเราจะอ่าน มานี่
พระองค์อ่าน
ไอ้หนุนมึงถือให้ดีๆสิวะ
เอ้ยมึงถือไงกูมองไม่เห็นเว้ยหนุนเลย
มึงถือให้ดีๆไอ้หนุนพระองค์ท่านอ่านไม่ออก
เดี๋ยวไม่ต้องอ่านแล้ว อย่างก็เป็ดไฟแหน พระองค์ลองถือเองที่อ่านไม่ได้ลองถือเอง
ดูที่วันนี้จะรู้เรื่องกันไหม
เอ้ย
ไอ้หนุน
ฮะ
กูว่ามึงอ่านให้พระองค์ท่านเองเหรอ กูดูแล้วพรุ่งนี้เช้าก็คงไม่รู้เรื่องแล้ว
เอาที่หายชักอีกแล้วชัก โอ้ย
เปิดถือสิว่ากูจะอ่านอะไรหนุน
นี่ เดี๋ยวผมฉันอ่านให้ หอ
มึงจะหาทำไมล่ะก็อยู่ตรงหน้ามึงแล้วเนี่ย
กูอ่านไม่ออก
จะตกใจทำไม คุณพี่นาอ่านให้เราฟังหน่อยสิ
พ่ออ่าน ไม่ต้องร้องก็ได้ไม่ต้องหรอกมันเดี๋ยวดึก
เอาเหรอ
มึงนี่เป็นลิเกร้องไง
ขอกูร้องหน่อยไม่ได้เหรอเขาจะได้รู้ว่ากูอยู่ในอัลบั้มไหน
มึงไม่ต้องร้อง
ไม่ต้องนะ
กูเสียงดียังไม่ร้องเลยกว่า
ขอเดชะพระองค์ท่านขณะนี้กองโจรกิษณะได้ตีเมืองแผ่นดินศรีรัตนาแตกแล้วพระเจ้าค่ะต้องการกำลังของพระองค์ไปช่วยด่วน
กองโจรกฤษณะอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วพระเจ้าค่ะพูดปุ๊บมันมาปั๊บเลยเป็นไง
งั้นได้
ชื่อเสียงก็โด่งดังจริงๆ
ไอ้กฤษณะมึงละลานเข้าไปทั่วรับคำสั่งเราขุนวินาศ จัดกองกำลังทหารกีทากองทัพไปช่วยกษัตริย์ศรีรัตนาและช่วยคู่ของเราได้นี่เดี๋ยวนี้
ผมท่านขอทูลลาพระเจ้าค่ะ
โชคดีพ่อ
โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เป็น
โอ๊ย
ไรพ่อ เป็นไรพ่อ
ปวดหัว
ฮะ
ปวดหัวกันขนาดนั้นอุ้ยอุ้ยปวดใหญ่แล้วนะปวดใหญ่แล้วปวดหัว
ปวดหัว ปวดอะไรปวดอะไร ปวดหัวมึงคำท้องทำไม
อุ้ย ปวดท้องปวดท้องปวดท้องด้วย
ปวดท้องปวดท้องคำหัว
อ่ะเอาปวดท้องหัวทั้งท้องแล้วกูสับสนไปหมดแล้วก็ปัจจุบันทันด่วน
ปวดทั้งหัวทั้งท้อง
พระองค์ท่านของฉัน
เป็น
เป็นไข้ปวดหัวตัวร้อนแต่หม่อมฉันจะฝืนไปให้ได้พี่นะคะ
ช้าก่อนคุณวินาศ
รับได้เก้า
มึงดูดม้าแน่ๆเลยนะ มึงดูแบบลุกลี้ลุกลน
ผมไม่สบาย
ไอ้ที่หาย
กูสบายพ่อ
คณะเราไม่มีคณะเราไม่มี
รู้ได้ไงว่าไม่มี
ไม่มีเขาหมดไปตั้งแต่เมื่อเย็นแล้ว
จะ
นี่ไงหมดเพราะไอ้พวกระนาดนี่แหละ
ก็ว่าไป
มึงนี่มีไม่แบ่ง
คุณวินาศ
รับได้เก้า
เข้าไปพักเถิดเพราะว่าราณีเป็นคู่มั่นข้าข้าจะกีพากองทัพไปตัดหัวขุนโจรกฤษณะด้วยตัวข้าเอง
พระองค์และพระองค์ท่านรักษาพระวรกายด้วยพระเจ้าค่ะ
อัศนี
ผมฉันจะเสียใจซะเหลือเกิน
ไปปราบโจรด้วยตัวเอง
จริงนะพระองค์
ด้วยการครั้งนี้ไอ้ขนุนเอ๋ย
พระเจ้าค่ะ
เร่งจัดกำลังทหารเพราะถ้าหากว่าข้าไม่ไป เมืองพระคู่มั่นอาจจะติดชีวิตทางข้าได้
ผมฉันจะดูแลพระองค์ให้เป็นอย่างดี
จึงสั่ง